ไอ้เหี้ยมึงดูตัวกูทำท่าคำรามอ่ะทำท่ากัดอ่ะเนี่ยทำท่ากัด
พิภพคำรามกู
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ OASISTV อีกแล้วนะ รายการที่ทุกคนดูแล้วจะไม่ได้แง่คิดอะไรเลย แต่จะได้รับความไร้สาระความบันเทิงเต็มๆอย่างแน่นอน วันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำที่ชื่อว่าเกม Creature Creator นะทุกคนเกมที่เราต้องรับบทเป็นสปอร์เซลล์สิ่งมีชีวิต ที่สามารถวิวัฒนาการตัวเอง ซึ่งทุกคนก็สามารถออกแบบตัวละครตามความต้องการของตัวเองได้เลยนะครับ วันนี้ผมกับเพื่อนๆของผมจะรับหน้าที่เป็นทีมสปอร์อื่นนะทุกคนสิ่งมีชีวิตอันภูมิปัญญาอ่อน
เอเลี่ยน เอเลี่ยนร้าย
เดี๋ยวนะ อันนี้คือได้สร้างใหม่เหรอสร้างตัวใหม่เลยเหรอ
ใช่สร้างตัวใหม่แต่ว่า มันทุกอย่างมันปลดล็อกหมดแล้ว
เราจะ ปลดล็อกหมดละมึงก็จะสร้างเฮียแล้วก็สร้างเลย
โกจิล่าโอ้แม่งเหมือนโกจิล่าเป๊ะเลย ดูการกระโดด แบงค์
หืม
หางอาวุธ
แบงค์ ดูกูกระโดดนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เซนโดด <laughs> ไอ้เหี้ย
เด่นโดดดิ
เงี้ย
โอ้ ตัวอะไร
เงี้ย เงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กัดโดนมากกว่าเนี้ย
โอ้ย
แก็บ
โอ้ย
แก็บโอ๊ย
โอ้ย
อืม
คือ
เอออุลตร้าแมนแตกโอ้ยนี่ข้าอุลตร้าแมนไอ้เหี้ย
คือ
ไม่ไม่ต้องห่วงเนี่ยกูก็กัดไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยกัดแช็คไม่ได้เนี่ย
ไอ้ตกน้ำตายออกกูนี่หว่า
เหี้ยแล้ว
แช็ค
อิน
เยเกอร์
บินได้ก็ซิล่าวิ่งได้ก็ซิล่าวิ่ง
เยเกอร์
เออ
ก็ซิล่าวิ่งก่อน
อืมเยเกอร์อืมกัดอืมน่า
อืมเยเกอร์เยเกอร์เหรอ
จุบ
ช้าลงหน่อย
เยเกอร์มาแล้วไอ้น้องเยเกอร์
คำราม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยเกอร์เยเกอร์
เกอร์เหรอ
โอ้ยโอ้ยก็ซิล่าแตกเสียชีวิต
เรียบร้อย มีพัฒนาการอย่างผิดพลาดของมึงโอ้โหเย้ย
เออ นี่นี่นี่ ไม่มีใครทำอะไรกูได้เนาะนี่
ไอ้เหี้ย
กูมีใครทำอะไรกูได้กูมีสูง
นี่
ใช่กู
กว่า
ทำอะไรใครไม่ได้เนี่ย
อืม
นายแพ้แล้วอาคินฉัน
กัดยังไงเนี่ย
ไม่แพ้แล้ว
อยู่ที่สูงกว่า
นี่เรานี่เรามาเพื่อกิว
โอ้ย
กัดยังไงกัดเช็คยังไงเนี่ย
วอลตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปแล้ว เตี้ยแล้วตัวเตี้ย
อืม
ไปแล้ว
ฉันอยู่ที่สูงกว่านะคิน
เราจะต้องทำการต่อสู้เอ้าเซนไม่ตายเหรอวะก็ซิล่า
อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งก็ซิล่า
ก็ซิล่า ก็ซิล่าสู้ใครไม่ได้เลย
อ้า
แต่
ตายเสียชีวิต ไอ้เหี้ยมึงดูตัวกูทำท่าคำรามอ่ะทำท่ากัดอ่ะ เนี่ยทำท่ากัด
พิภพคำรามกู
พิภพคำราม
พี่พบคำราม
พิภพวานอนกลายเป็นพิภพคำรามไปซะละ
มาเอาก่อน
ใครว่ายไปในน้ำนู่นน่ะ
อืม
ไปแล้วไปสู่ขอบฟ้า
ไปให้สุดขอบฟ้า
เจ๋งมาแบงค์
เพื่ออาจเจอสมบัติลึกลับ
อืม นี่คือพิภพคำรามของจริง
อืมกูจะรอดู
อืมเนี่ยเป็นงี้เลยเนี่ยเดินงี้เลยมีทรงผม ทรงผมยาว
ทรงผมยาวมาก
<laughs> ถ้าออกกำลังกายวะ
สควอต
<laughs> สคอต นี่
อืม
ไม่ได้วะยากจังวะ
<laughs>
ลั่นเท่าออกกำลังกายมาชิบหายเลย เอเลนจิเกอร์
นี่เนี่ยเอา อืมอืม เอเลนเอเลน
มาแล้วลองดูดิ
นี่โห
กูเป็นเอเลนด้วย
นั่นไง
มา นี่แดก
ตอนแรกกูเห็นมือนะ
โอ้โหยังแม่งสกอตเป็นกินนี่กูกัดตูด
กูเห็นมือ สกอร์เปียนคิงสกอร์เปียนคิงโอ๊ย
ไม่เน้น เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอเลนเยเกอร์โอ้ตัวใหญ่วะ
เออ กูตัวใหญ่มาก
<laughs> ตาย
ป่า เอเย
รู้สึกสกอร์เปีย
ตายเร็วไอ้น้อง
เกอร์
นคิงเนี่ย
ตัวเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนตี โดนตีนี่หางบ่อยมากเลยนะ
<laughs> เยี่ยไปเพิ่มทรงผมมาแล้วเหรอ
เฮ้ย
รู้สึกแย่มากๆเลยว่ะ
เออ
ถ้าไม่มีหางนี่สกอร์เปียนคิง
เยเกอร์
โดนเล็งเลยนะเนี่ย
เออ
เฮ้ย แม่งมันเอาหางมาต่อยกูไอ้แจ็คแม่งอุลตร้าแมนเลยเนี่ย
แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยแบงค์เฮ้ย เฮ้
เปิดก่อนได้เปรียบไอ้น้องเปิดก่อนได้เปรียบ
ยเฮ้ย เฮ้ย มันสู้ไม่ได้น้อง
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอเลนหนี
อืมอืมเอเลนเหรอดิ
เฮ้ยกัดตูดกู
เอเลน เอเลนเอเลนตายยากจังวะ
ไอ้เหี้ยแบงค์มันก็ตัวเล็กจิ๊ดอีก
นอนคิด
โอ้ยโอ้แบงค์แม่งนี่ออกแบบมาพีพีป่ะ
เฮ้ยใครมากัดกูวะเนี่ยอืม
อืม อืม แบงค์มันมีความเร็วมาก
อืม นะเฮ้ยตายได้ด้วยวะไอ้เบนมันฆ่ากูได้วะ
อายุ กูยืนตรงริมหาดรอนะไอ้เหี้ย กูแต่งตัวเสร็จละ โพสท่า เยเกิด ไม่เห็นไม่เอาจริงได้ไม่ไม่ไม่สนุกไม่ไม่สะท้านกูเลยแบงค์
มันไม่โดนนี่ เนี่ยไม่โดนเลยว่ะ
เหี้ย
ใครมันโดดสูงขนาดนั้นวะ
โอ้ยออกแบบไม่ลอย
ไอ้แบงค์เอ้ยแบงค์อะไรโอ้
เฮ้ยเซนแม่งก็เป็นตุ่นมันก็
โอ้โหจะกิม
<laughs> มาแล้ว
โอ้ยไขมันเยอะมากแค่
โอ้โห
โอ้โห
เน้นตาโซ่เน้นตาโซ่
เดี๋ยวได้จัดทัวร์นาเมนต์เลยไอ้เหี้ยแม่งใครแข็งแกร่งสุดนะ
จะทัวร์นาเมนต์เลย เฮ้ยทัวร์นาเมนต์ทีมก่อนไหมหรือยังไง
กู เฮ้ยเอาเอาทัวร์นาเมนต์ทีมก่อนใช่ไหมแล้วค่อยทัวร์นาเมนต์เดี่ยวใช่ไหม
ได้ได้
เออ
ได้ได้ได้
มึงไม่โดนหนามกูบ้างเลยชาย
โดนดิเหี้ยเจ็บชิบหายเลยเนี่ยงดงดโจมตีก่อนเลยน้อง
โอ้นี่กูทีม A ทีม A กูเป็นทีม A นี่กูอยู่กับเซนก็ได้เพราะว่าแม่งหน้าตาเหมือนกัน <laughs> กูอยู่กับเซนเองหน้าตาเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรใคร อืม
ยิง
อื้อ
โอ้ยทะลุฟ้าเนี่ย
แต่ละคนแม่งไอ้เหี้ยแข็งแกร่งชิบหาย
อุ้ย โอ้ย
อืมมาอยู่ตรงนี้ทำไมนี่เนี่ย
ที่กูพูดว่าเฮ้ยอย่าอย่าโจมตีกันนะนี่คือ
ไอ้เหี้ย
ตีกันหมด
เท่านั้นใช่ไหม เท่านั้นใช่ไหม
หนีเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนกูไปอยู่จุด โหแตกแตก
อืม
ว่าไงเช็ค
อืม
มากูนิ่งละกูจะอยู่
ปีไม่ถึง
จะได้นะ
ตรงนี้ละโอเคอันนี้ที่กูทัวร์นาเมนต์ มาพร้อมละ
tag team ไหมเนี่ย
จากทีมเดี๋ยวกรรมการหนึ่งคนใช่ไหม
กรรมการคนหนึ่งก็ได้มา
กรรมการไหม <laughs> ในฐานะที่กูเป็นสีดำ
คนหนึ่งเนี่ย
ให้เป็นเป็นกรรมการไป แล้วก็พวกมึงก็อยู่ฝั่งนู้นนะ
เยเกิด
เตรียมตัวมึงเจอ
ตาเดียวกันด้วยนี่แม่ง
นักรบ
เอ้ยเยเกิด
เม็ด เออเอออีหลวงหลวงโอ้ยงูกัดงูกัด
<laughs> ลบเห็บ
<laughs> งูกัดเดี๋ยวไปเติมเลือดก่อน
สู้ไม่ได้แน่วะ
ขอไปเติมเลือดก่อน
กูว่ามึงสู้มันไม่ได้แน่วะ
แต่กูว่ากูกูเป็นกรรมการดีกว่าวะ กูรู้จักลักษณะแล้วกูกรรมการน่าจะ
เผ่าพันธุ์
น่าจะดีกว่า
โอ้ยเหี้ยงูกัดช่างแม่งไม่ไม่เติมแล้วเลือด
เฮ้ยมีด้วยเหรอวะมีงูด้วยเหรอ
เนี่ยมันกัดเราล่าง
มี
เนี่ย
เนี่ย
ร่างนี่แหละได้ผล
เฮ้ยแม่งแข็งแกร่งจริงงู
เรียบร้อยเด็กงู อิ่มอร่อย
เฮ้ยแดกแดกงูได้ด้วยเหรอวะ เด็ดดู
ได้ถ้ากัดมันตายนกก็ได้ถ้ากัดตายเด็กได้
<laughs> แมลงปอเป็นนะ
แมลงปอ ตัวอะไรวะ
ไป บุไปอยู่ฝั่งนู้นเลยแจ็คกับเบนไปอยู่ฝั่งนู้นเลยสายเป็นกรรมการใช่ไหม
ใช่ฮะกรรมการเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วครูน่าจะอ่อนแอที่สุดเลย
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเราจะสู้ทางทางน้ำดีวะเซนนี่ <laughs> เราเรา
ทางน้ำ
เท่เดี๋ยวทางน้
นี่แหละ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอเนี่ย
ำนี่
หน่วยซิล
อ่าโอเค
ไม่ทันอะไรไม่ทันอะไรจะเริ่มกันแล้วเหรอนี่แน่นี่แน่
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนลุม
นี่แน่
โดนกินซะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเริ่ม
เฮ้ย
เออ
ยังเนี่ย
เฮ้ยโอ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 ้ยแตก
มันเริ่มยังเนี่ย
สู้ในน้ำ
ก็มามาสู้มาสู้กันบนบกเลยดีดี
สู้ในน้ำไม่สูสีอยู่แล้วกูว่าสู้บนบก
เออว่ะมันบินได้ไหมในน้ำอ่ะ
เป็นกบเลย
ไอ้เหี้ยแม่งพวก
สองตัวนี้แม่งมันตัวเล็กกัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนตีก่อนละ
กบเป็นกบ
มันกัดไม่โดนไหนสองตัวเนี่ย
เฮ้ยจะสู้กันแล้วเหรอทำไมไม่ไปฝั่งนู่นกันล่ะ
มึงจะสู้กันแล้วเหรอเนี่ย
กูไปอยู่ standby รออยู่เนี่ย
ไอ้สองตัวนี้ก็ไล่ตีกูอย่างเดียวเนี่ย
เออเลิกเลิกเดี๋ยวเพิ่งตีกันก่อนหยุดกันก่อน
俺は何？大きすぎる。
ไอ้เหี้ยแม่งกูคุยกับคนหรือควายวะเนี่ยแม่งเอ้ย
มึงก็ไปถามไปสองตัวนู้น
โยน
คุยกับหนอน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหมันเขี้ยวอะไรวะ
กูกับแม่งเดินกันสองคน เดินอยู่สองคนแล้วก็โดนไล่กัดอยู่เนี่ย
คุยกับหนอนร้ายอยู่ หนอนร้าย
หนีไปอยู่คนละมุมกันดี
ทัวร์นาเมนต์เหี้ยอยู่ฝั่งเดียวกัน
เย้
เช็คมีการปรับหัวให้ต่ำด้วยวะ
เอ้ย
อ่าเผื่อเผื่อมีคู่ต่อสู้ที่แบบตัวเตี้ย
พร้อมกัด
งั้นเล่นระระยะสูงดีกว่า
ตัวสูงก็ มีทาง
ก็จบไปแล้วนะครับ อืม ไร้สาระจริงๆ ไม่ได้อะไรเลยอันนะสำหรับใครที่อยากรับชมการ battle แบบเต็มหน่วยของเอเลนเยเกอร์นะ ก็สามารถไปรับชมที่ช่อง d i m a y e r ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง OASIS ที วี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน